โอ้สงบ สวัสดีครับพี่น้องครับ ไม่อย่างน้อวัด เป็นแนวทางมามัดบ่นี่มาวัด มาเบิ่ง น้ำกันพี่น้องว่า มีรายการอีหยังเกิดขึ้น <laughs> ยามเช้าครับพี่น้องครับ นี่ครับ คนละคนละป้ายเด้อพี่น้องเด้อ อืม ยามเช้าๆครับพี่น้องครับ บ้านดงแก้งมาเบิ่งเก้าอี้ติ เอาคนไปเซเบิด โอ้คนอยู่ในศาลาติ รอพระ เพิ่นฉันข้าวติ อืม อืม ว่ามันงานประกวดร้องเพลงบัดพี่น้อง อืม เป็นงานนี้อย่างน้อครับเนี่ย
ตามป้ายค่ะ
ทำไปเลยเนาะ
หนูก็บอกว่าได้
เอาตักบาตรมือได้สั่นครับเนี่ย
พรุ่งนี้
มือเศร้าบ่
แม่นบ่ยศ
มือเศร้าแต่เศร้าเลยที
จ้า
นี่พี่น้อง
วันนี้อบรมธรรมะ ก่อน
จักม่วงครับนี่
อันไหนจะอบรมบ่นั่น
บ่อันสิมาฟังฟังพระเทศน์จักม่วงครับเนี่ย
บายบายนี่ล่ะ
บ่ายโมงคุณบ่
แม่เด็กหน่อยถือว่าบายพุ่นล่ะ
โอ้ยผมฟังเวลาผิด
โอ้พ่อจิประกาศไหมอยู่พ่อประกาศว่าจังไดสั่น
เอ้คุณคุณอยู่เสียงไม่ไม่ทางมาได้เสียดมันมาเนี่ย
โอ้ยกับบัดที่เสียดนั่นล่ะ
โอ้
เจ้าก็อยู่บัดที่เสียดบ่แม่นบ่ตะกี้
เออน้ำมาหยังสั่น
เจ้านำไป
<laughs> มาผมอยู่ตำบลเราหน่อยเนี่ยบ้านตำบ้านตำบลผมเนี่ยเนี่ย
เจ้าอยู่บ้านไหน ผู้จักผู้ว่าตาที่อยู่บ้านที่เสียดแต่ว่าที่นั่นอยู่บ้านไหน
อืม มันต้องจอบ นี่ครับ
บ้านพี่น้อยบ่
ทีมงานวัดบันทิเสียตัวเนี่ย บ่ายโมงพี่น้องยังมาฟังเทศแข่งกัน <laughs> โอ้ยายคือมาก่อนหมู่เลยพุ่น อ๋อมาจันหัน อืม
สบาย
บ่ายโมงจังมาฟังเทศ
บ่ายโมงบ่ค่ะ
แม่นครับ ม่วนอยู่ดิ
ม่วนอยู่งามอยู่ค่ะ
ถ้าลำโพง เออถ้าลำโพงดีกับม่วนเนี่ย
จ้า
อืม อืม ใครอยู่วัด ต่างจังหวัดครับบ่คืออยู่วัดในกรุงเทพเนี่ย ลานจอดรถหลายนะครับ บ่มี มูลสัตว์ สักนี่ครับสะอาดดีครับ พูดละนั่งยาวหอดผุนฟังลำโพงได้เลยพี่น้อง ทางวัดทางว่ามันก็จัดให้ดีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผู้ใดก็ เฮ็ดนาแล้วเบิดแล้วครับต้นข้าวเขียวงามเบิดแล้ว ตอนนี้ก็จัดเก้าอี้นะพี่น้องนะ จัดไว้ครับบ่ายโมงกุละ จังมาฟังหลายอาจารย์นะครับ เพิ่นสิมาเทศน์ให้ฟัง อาจจะเขียนอาจารย์ดังๆอาจารย์จิความหน้าพี่น้องเด้อ เอ้า ยังมาเบิ่งมาแย่งกัน มีหอดรถหน่วยโฆษณาหมดเนี่ย เพิ่นบ่ได้ใส่ว่าหน่วยรถโฆษณานะพี่น้อง นี่ครับมันใส่โครงการธรรมสัญจร เนี่ยพี่น้องครับ โอ้ที่เหมือนที่วัดบ้านดงแกงดงมืดโอ้ดงแกงครับ กว้างอีหลีที่ด้านหลังเพิ่นก็มีสิม สิมหรือสิน นี่ครับเอา ว่ากันมา มันสิมีปลาตัวใหญ่ด้วยนะพี่น้องนะ เบิ่ง ไป พระเพิ่นเทศฟังให้ฟังนี่เวลาไปเบิ่งในเพจเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าช่องดังๆคือจังม่วนว่าสั่นนะครับเอ้ามื้อนี้ครับผม เพิ่นมาด้วย แบบ เขามาถึงหัวอกหัวใจครับพี่น้อง คนไทยเฮาทางภาคอีสาน มาหลายตำบลแล้วครับผม มื้อนี้มาอยู่ดงแกงเด้อ ช่วงบ่ายๆครับพี่น้องครับ ฟังข้อมูลมาก็อยู่ประมาณนี้ครับ เพราะว่ารอนักเรียนเลิกว่าสั่น เหียลานจอดรถวันที่หลายไร่อยู่พี่น้อง มาเป็นทั่วมาเป็นคณะได้เลยนะพี่น้องนะ สี่ตำบล จักตำบล เออสี่ตำบล เดี๋ยวบ่ายโมงครับประมาณก็สิมาเกาะติดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้ง สุขูสุคนมือนี้เป็นมือดีมือสันวันดีมืออื่นก็เป็น ตักบาตรด้วยพี่น้องเด้อ มาตักบาตรอยู่นี่ละ